เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ นะคะ ในเวลานี้ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ โอ้รัก คิดถึงแล้วก็รักรักเหลือเกินเอาสิ รักมากเลย แล้วรู้สึกว่าอยากอยู่กับคุณไปนานๆ infinity เลยได้ไหมเนี่ย อยากอยู่แบบ ไปยาวๆเลยนะ เพราะเขาว่ารู้สึกว่าเขารักคุณมากเลยนะตอนนี้แล้วก็กลัวคุณเดินหันหลังจากไป กลัวคุณทิ้งอะเอาอย่างงี้นะคะ เขาก็เลยจะพยายามที่จะแบบว่ามาเอาใจมาทำดีให้กับคุณเพื่อดึงดูดคุณเนาะเนี่ยถ้าไม่มีคุณนี่เศร้าเสียใจมากเลยเนี่ยถ้าคุณแบบหันหลังให้เขาเนี่ย ไม่ได้เลยนะคนคนนี้อยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณเนาะเนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่แล้ว เป็นผู้หญิงที่เขารัก เป็นผู้หญิงที่เขาต้องการ หรือเป็นผู้ชายก็ได้นะที่เขาปรารถนาเนาะ เออ แล้วก็มองว่าเห็น